ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง ป๊อปอาย ชาเนล นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ จะเป็น ห้า เอส สอง พี แรงดันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ตัวนี้ความจุจากที่ผมสั่งซื้อมาเขาบอกว่าประมาณ สี่พันห้าร้อย หรือว่า สี่พัน มิลลิแอมป์ต่อก้อนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ตีตามๆเข้าไปแล้วกันนะครับ สอง พี ก็น่าจะประมาณ แปด แอมป์ได้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ มีอะไรบ้างคลิปนี้มารับชมกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามกันเพื่อไม่พลาดคลิปแบบนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ ก็คือตัวแบตลิเธียมไอออน สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ จะเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็ทำแบบเดียวกันได้นะครับ สามารถใช้ บี เอ็ม เอส ตัวเดียวกันได้ครับ ทั้งหมด สิบ ก้อนนะครับ อ่า ถัดไปนะครับเป็นซ็อกเก็ตแบตหรือว่ารางใส่แบตนะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ผมเลือกเป็นแบบ สาม พี นะครับ แล้วก็ สอง พี มานะครับ เราจะประกอบใส่กัน สอง แถวนะครับ เพื่อจะได้เป็น สิบ ก้อนนั่นเองนะครับ ถัดไป บี เอ็ม เอส นะครับ นี่ผมเลือกใช้เป็นแบบนี้นะครับ มันแพ็คง่ายดีแล้วก็มี passive balance นะครับ ทางร้านเคลมว่าแอมไม่ตัดนะครับ ดีครับ ผมลองใช้แล้ว แนะนำ ถัดไปเป็นลวดนิกเกิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง มิลนะครับหน้ากว้างตรงนี้ครับอยู่ที่ แปด มิล ถือว่าพอดีกับตัว หน้าของแบตนะครับ ถัดไปเป็นปลั๊ก connector นะครับ หรือว่าปลั๊กเชื่อมต่อนะครับ ผมเลือกใช้เป็น เอ็กซ์ ที หกสิบ แล้วก็เป็นของนะครับ อะไรก็ไม่รู้เนาะเนี่ยครับ Hermes นะครับ ใช้ทั้งหมด สอง คู่นะครับ ผัวกับเมียนะ ต่อไปครับสายที่ผมเลือกใช้ ผมจะใช้เป็นสายซิลิโคนนะครับ ขนาดเนี่ยผมเลือกใช้อยู่ที่ขนาดเบอร์ สิบสี่ นะครับ เอ ดับเบิลยู จี ตัวนี้โอ้โหสามารถทนความร้อนได้ถึง สองร้อย องศานะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็นพวกเครื่องสปอตนะครับ ท่านใดไม่มีใช้เป็นหัวแรงบัตรกีได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ตะกั่วนะครับ แล้วก็น้ำยาประสานอื่นๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาเอาไว้ทำความสะอาดบอร์ดนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวเทปสับปะรดเอาไว้ยึดติดนะครับ แล้วก็หัวแรงบัตรกรีนะครับ วันนี้ผมได้หัวแรงตัวใหม่มา มันเป็นแบบไร้สาย มาลองดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมโอเคครับ ไปดูกันเลย เอาละครับ ก่อนจะไปแพ็คแบตนะครับเราต้องคัด ไอ อาร์ มาก่อนนะครับ จริงๆร้านที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยเขาคัด ไอ อาร์ ให้นะครับ ผมลองสอบถามแล้ว ไอ อาร์ คัดมาเรียบร้อยนะครับ เราต้อง balance นะครับสำหรับลิเธียมไอออนเนี่ย หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เราสามารถใช้นะครับ ลวดนิกเกิลครับ แล้วก็เอาแม่เหล็กติดนะครับ เรียงแถวกันนะครับ balance ข้ามคืนไว้ผม balance ไป สองสาม คืนแล้วนะครับ นี่ครับ ผมจะวัดแรงดันแต่ละก้อนให้ดูนะ สามจุดเจ็ดสี่ นะครับ มาดูกันครับโอเคครับ สังเกตได้ว่าแรงดันทุกก้อนเท่ากันแล้ว จากนั้นเรามาทำการประกอบซ็อกเก็ตหรือว่ารางแบตนะครับ แล้วก็เอาตัวแบตเตอรี่มาใส่กันเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะวางแบตเตอรี่สลับกันแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ดู บี เอ็ม เอส นะครับ ว่าเราจะวางตัว บี เอ็ม เอส เนี่ยไว้แนวไหนนะครับ อันดับแรกเลยให้เราดูนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ B ลบอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็ต้องหา B ลบนะครับ มา B ลบนะครับ มันจะเป็นขั้วลบนะครับ ที่ไม่ได้บัดกรีหรือว่าเชื่อมต่อกับใครนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนต่อไปด้วยนะครับ ว่าเราจะบัดกรียังไงนะครับ หรือว่า spot ยังไงเนาะ นี่นะครับ ผมจะวาง B ลบไว้แบบนี้นะครับ B ลบนะครับ บี หนึ่ง ครับ อ่า แล้วก็ บี สอง เห็นไหมครับ แล้วก็ บี สาม สุดท้าย บี สี่ แล้วก็ B บวกตรงนี้นะครับ มา เดี๋ยวเราไปทำกันต่อครับ
โอเคครับ ผมก็ทำการบัดกรีหรือว่า spot เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผ่านไปหลายวันเหมือนกันถึงจะได้มาทำคลิปต่อให้นะครับสำหรับแบตเตอรี่แพ็ค เอาละครับ อันดับแรกเนี่ย อย่างที่ผมบอกไว้เลยนะครับ ในคลิปว่าผมจะวาง บี เอ็ม เอส นะครับ B ลบจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมก็ทำการ spot ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยถ้าท่านใดนะครับ ไม่มีตัวเครื่อง spot ก็สามารถบัดกรีนะครับ เข้าหากันได้ ตรงนี้นะครับเราจะ spot นะครับ เป็นแถวขนานกันนะครับ ทุกแถวก่อนเราจะค่อยมาอนุกรมอีกทีหนึ่งเพื่อให้ได้แรงดัน ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ เหมือนกันครับฝั่งตรงนี้ก็ขนานกันมาก่อนนะครับ ทั้งหมดก่อนนะครับ อย่าเพิ่งอนุกรมนะ ไม่งั้นจะสับสนนะครับ พอขนานเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มทำการอนุกรมเพื่อทำแรงดันให้ได้ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ หรือว่า สิบแปดจุดห้า โวลต์ ถึง ยี่สิบเอ็ด โวลต์กันนะครับ เราจะมาอนุกรมฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งที่เป็นขั้วลบเนี่ยจะเป็น B ลบนะครับ หรือว่า บี ศูนย์ เนาะ นี่ครับ ตำแหน่งตรงนี้นะ จำไว้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาอนุกรมนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ขั้วบวกนะครับ ของตัว B ลบเนี่ยเข้ากับตัวขั้วลบนะครับ ของตัวนี้นะครับ จะเป็นแถวที่สองแล้วนะครับ เราก็จะได้แรงดันอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์ ถึง สี่จุดสอง โวลต์นะครับ จากนั้นครับ ตรงนี้มันจะเป็นจุด บี หนึ่ง นะครับ โอเค ถัดไปกลับมานะครับ ขั้วบวกของก้อนที่สองนะครับ เราก็จะอนุกรมเข้ากับขั้วลบก้อนที่สามนะครับ ก็จะได้เป็น บี สอง นะครับ จะมาเข้าที่จุดตรงนี้ บี เอ็ม เอส ตัวนี้ใช้งานดีผมแนะนำนะครับ ต่อไป จะเป็นนะครับ ขั้วบวกของก้อนที่สามมาเข้าขั้วลบของก้อนที่สี่ก็จะเป็น บี สาม ครับ ถัดไปครับ ขั้วบวกนะครับของก้อนที่สี่มาเข้าลบก้อนที่ห้านะครับ ก็จะเป็น บี สี่ สุดท้ายนะครับ ก็จะคือ B บวกนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปอนุกรมกับใครนะครับ ต่อใช้งานแบบนี้ได้เลย ส่วนสายชาร์จหรือว่าสายไปใช้งานจะจุดตรงนี้นะครับ จะเป็น P ลบกับ P บวก จุดชาร์จ จุดใช้งานจะเป็นจุดเดียวกันนะครับ เราก็ไปต่อแยกใช้งานได้หรือว่าจะบัดกรีสายเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวหัว ดี ซี ชาร์จได้เลย แพ็คแบตเตอรี่ไม่ยากใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ไม่ยากจริงๆเนาะเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้เมื่อแพ็คเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะครับ กระดาษบาเล่นะครับหรือว่ากระดาษฉนวนกันความร้อนเนี่ย เอาไว้นะครับอย่าลืมติดตรงนี้เข้าไปนะครับเพื่อป้องกันนะครับเผื่อมันชงมันช็อตเนาะติดทั้งสองฝั่งนะครับ เสร็จตรงนี้แล้วก็ไปหา พี วี ซี หดมาหุ้มนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เอามาด้วยเนาะแต่ก็อย่าลืมหุ้มนะครับ เท่านี้เองครับแพ็คแบตเตอรี่ใช้งานถ้าชื่นชอบคลิปนะครับแบตเตอรี่แพ็คแบบนี้ก็กดติดตามผมไว้เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ